มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟตอบชัดเจน เมื่อแพทถามถึงแฟนใหม่ค่ะ ทำเอาแฟนๆแห่แชร์คำพูดของคุณแม่สุดสวยอย่างสาวแอฟ ทักษอร เป็นอย่างมากนะคะ ดังได้มีกระแสการตอบคำถามของเจ้าตัวถึงการมีแฟนใหม่ โดยแอฟแล้วก็แพทณปภานะคะได้พูดถึงเรื่องที่คนถามถึงสถานะของก๊อตในรายการหนึ่งนะคะ ขณะทำหน้าที่พิธีกรด้วยกัน ว่าเมื่อไหร่จะเรียกก๊อตว่าแฟนสักที แพทบอกว่าคำนี้เลิกใช้กับคนที่เคยมีสามีและมีลูกแล้วค่ะ เพราะแพทเองผ่านมาแล้ว ขณะที่แอฟถามย้ำทำไมล่ะ หลายครั้งค่ะ จนแพทบอกว่าเบื่อที่จะตอบค่ะ พร้อมย้อนถามหรือพี่แอฟมีแฟนแล้วคะ แพทเบื่อจะมานั่งตอบเพราะว่าเราเองมีลูกแล้วค่ะ โดยแอฟนะคะถามย้ำแพทว่าจะไม่มีแฟนแล้วจะมีอีกทีคือสามีเลย แพทได้ตอบว่าถูกต้องค่ะ ก่อนแพทจะหันไปถามกลับว่าแล้วพี่แอฟล่ะคะ โฟกัสตรงไหนก่อน เราจะมีแฟนใหม่ แอฟตอบกลับจะมีอะไร แอฟคงไม่มีโอกาสมีข่าวแบบนี้แล้ว แพทยังถามอีกว่าเราจะข้ามขั้นเหมือนน้องไหม มีสามีเลยหรือเปล่า แอฟเองรีบปฏิเสธนะคะ พร้อมบอกว่าไม่เอาแล้ว ขอบคุณนะ ไม่เอาแล้ว ขอบคุณมากค่ะ จากนั้นโซเชียลได้มีการแชร์คำพูดของแม่แอฟนะคะ พร้อมคอมเมนต์นะคะ อาทิเช่น ฟังแล้วนึกได้อย่างเดียวคงเจ็บมาเยอะ บางก็คอมเมนต์ว่าคำตอบแม่แอฟนั้น ดับเลยค่ะ ทำเอาหนุ่มๆนั้นฝันสลายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ